เอาละค่ะกลับมาดูสำหรับตลาดหุ้นไทยล่าสุดนะคะบวกไป 2.86 จุดค่ะอยู่ที่ระดับ 1,633.26 จุดมูลค่าการซื้อขายนะคะ 5,689 ล้านบาทมาดู 10 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดอันดับที่ 1 เป็นบ้านปูนะคะลงไป 20 สตางค์อยู่ที่ 13 บาท 50อันดับที่ 2 สำหรับไทยประกันชีวิตค่ะ 17 บาทแล้วค่ะบวกขึ้นมา 20 สตางค์วันนี้นะคะอันดับที่
อืม
3 BDMS ค่ะบวกขึ้นมา 25 สตางค์อยู่ที่28 บาท 75 สตางค์อันดับที่ 4 CPO ค่ะวันนี้อ่อนตัวลงไป 50 สตางค์อยู่ที่ 58 บาท 50อันดับที่ 5 ทีม G ค่ะโอ้โหต้องบอกว่าทีม G มาแรงจริงๆคุณสุนันท์ตอนนี้บวกขึ้นมาบาทโอ้ถ้าเอาจริงๆตอนนี้
อืม
12 บาท 90 แล้วค่ะบวกขึ้นมาบาท 80 นะคะอันดับที่ 6 เบมค่ะลงไป
อืม
25 สตางค์อยู่ที่9บาท 35 สตางค์อันดับที่ 7 เดลต้าวันนี้บวกขึ้นมา 6 บาทอยู่ที่ 596 บาทอันดับที่ 8 ปูนซีเมนต์ไทยไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ341 บาทอันดับที่ 9 SCB ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะบวกขึ้นมา 1 บาทอยู่ที่106 บาทอันดับที่ 10 สผ.ค่ะ บวกขึ้นมา50 สตางค์อยู่ที่167 บาทตอนนี้ถ้าดูทีม G จากหน้าจอเนี่ย13 บาทแล้วนะคะ
เหรอ
ค่ะ
อื
นี่ถ้าดูหน้าจอแบบ
ม
real time เลยนะคะไม่ต้อง refresh จากทางด้านของคอมพิวเตอร์เนี่ย13 บาทเรียบร้อยโอ้โหปัจจัยอะไรนะคะทีม G เนี่ยมันลงไป5
ไม่
บาทกว่า4 บาทกว่านะคะรอบที่แล้วเนี่ยค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วมันก็ขึ้นมาแบบม้วนเดียวเลยนะคะ
โอ้โห มาแรงจริง
13 บาทเนี่ยล่าสุดตอนนี้ค่ะโอ้โหทีม G นะแล้วไม่ได้ขึ้นมาตัวเดียวนะคะก็บวกร่วมมากับดิโต้ตัวแม่ด้วย
ครับ อ่าอืม
โอ้
ก็นี่โดนเดือนเทียอยู่ไหมฮะ
ค่ะ
ไอ้โดนใบเหลืองอยู่ไหมฮะ
ใช่ใช่ยังติดนะคะยังติดไอ้นี่อยู่ค่ะ
ครับ
มาตรการกำกับการซื้อขายระดับที่1นะคะโอ้โหแต่ทีม G นี่ เอาไม่อยู่นะคะ <laughs> ถ้าใช้คำนี้นะ
อ่า
ว่าถึงติดมาตรการเนี่ยเอาไม่อยู่จริงๆราคาเนี่ยโอ้โหฝ่ามาตรการขึ้นมาเลยนะคะ
ครับอืม
แต่ตอนนี้ลงไป 12 บาท 60 แล้วนะคะแล้วกี้ขึ้นไปสูงสุดน่าจะช่วงเช้าเนี่ย13 บาทตอนนี้ลงมาบาท 50 อยู่ที่ 12 บาท 60 แล้วค่ะ
ครับ
สำหรับตัวทีม G โอ้ก็ต้องระมัดระวังกันแล้วนะคะสำหรับนักลงทุน
อืม ครับ
ขึ้นมาพอสมควรเลยค่ะ
อืมอืม
โอ้ไม่แน่ใจเลยนะคะว่า
มาเป็นคู่นะมาเป็นคู่
มาเป็นคู่ใช่มาคู่กับดิโต้แต่ว่าฟรอสเนี่ยลงไปตั้งแต่วันศุกร์นะคะวันนี้ก็ยังไม่ฟื้นตัวเลยค่ะ
อ่าแล้วเป็นไง
พยายามจะดูนะคะตัวทีม
อืม
G เองเนี่ย
ฮะ นี่เข้ามาร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
อืม
ก็มาถ้าเอาจากราคาที่ลงไปรอบนี้ เอ๊ะ แต่ว่าตอนที่เขาขึ้นรอบก่อนที่เขาก็ปรับขึ้นมาก็ประมาณ 12 บาทหรือเปล่าคะ รอบก่อนหน้านี้สำหรับตัวทีม G
เคย12 บาทกว่าที
ค่ะ ก็นี้ก็คือกลับมาแตะระดับสูงสุดของเขาเดิม และอาจจะถ้า 13 บาทก็คือทำลายจุดสูงสุดเดิมของเขาขึ้นมาได้นะคะสำหรับตัวทีม G ค่ะ
ครับ
ก็น่าจะเป็นข่าว ถ้าดูจากปัจจัยจริงๆเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่า ในส่วนของดิโต้เองเขาก็ผู้บริหารเนี่ยเคยออกมาให้ข่าวไว้ว่าทำการลงนามเข้าร่วมโครงการพื้นที่ปลูกป่าชายเลน เพื่อประโยชน์จากคาร์บอนเครดิตน่ะนะคะ อันนี้ก็ดูเหมือนเป็น sentiment ที่สามารถจับต้องได้ ที่สามารถดูได้นะคะ
อืม
แล้วก็ไปร่วมมือกับทีม G ร่วมไม้ร่วมมือกับทีม G ด้วยนะคะ
ครับ
ก็เลยเป็นการปรับตัวบวกขึ้นมาคู่กันตอนนี้ค่ะ
อืม
แต่ว่าราคาเนี่ยก็น่าจะเริ่มมีเสียงเตือนสำหรับ โบรกเกอร์ออกมาบ้างแล้วนะคะ ว่าก็ดูจะสูงไปหรือไม่นะคะ เพราะว่าอย่างบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงเองเนี่ยนะคะ ก็บอกว่าเนี่ยแหละค่ะปัจจัยบวกเรื่องของการปลูกป่าเนี่ยก็ดันราคาทีมจีดิโต้ขึ้นมานะคะ
ครับครับเอาตัวอื่นวันนี้ไม่มีอะไร
ค่ะ
นะเมื่อไทยประกันก็เดินหน้าต่อไปอีกหน่อย
ค่ะ
นะคนที่ถือก็มีกำลังใจแล้วเพราะว่ายังห่างกว่า เป้าหมายแต่ว่าดัชนีนี้ก็ต้องบอกว่าไม่นิ่งนะ
ค่ะ ไม่นิ่งเพราะอะไร เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณธวัชชัย อัศวพรไชยกันค่ะ รองกรรมการผู้จัดการของบล. ASL ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธวัชชัยค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณนาฤดีคุณสุนันท์และก็ท่านนักลงทุนผู้รับชมรับฟังทุกท่านครับ
ครับวันนี้เหมือนว่าเราจะตั้งหลักได้นะ
ค่ะ
ก็สวนกระแสอยู่พอสมควรไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ปรับตัวลง เรา จะผ่านจุดต่ำสุดมาหรือยัง จะเริ่มตั้งหลักใหม่หรือเปล่า
มีแนวโน้มว่าจะตั้งหลักได้นะแนวโน้มว่าจะตั้งหลักได้คืออย่างนี้ คือที่ลงมานะต้องบอกก่อนว่าที่เขาปรับตัวลดลงมาอย่างนอกเหนือจากคำว่า ซื้อมากเกินไปแล้วก็ลงมาเนี่ยหนึ่งก็คือเรื่องราวของการปรับน้ำหนักการลงทุนของดัชนีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
ครับ
การปรับน้ำหนักของดัชนี การลงทุนเนี่ยของดัชนีใดดัชนีหนึ่งมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับปัจจัยพื้นฐานอะไรมากมายนะ
อ๋อค่ะ
ต้องบอกให้ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับปัจจัยพื้นฐานที่เขามองว่ามันหุ้นไม่ดีอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่อาจจะมองในมุมมองอย่างอื่น
ค่ะ
นะครับนะฮะ
ค่ะ
หรืออาจจะมองภาพรวมของเศรษฐกิจไปอีกมุมมองหนึ่งหรืออาจจะมองในเรื่องราวของค่าเงินบาทไปอีกมุมมองหนึ่ง
ค่ะ
ก็เป็นไปได้
อืมค่ะ
นะครับแต่ถ้าเป็นหุ้นรายตัวเองเนี่ยไม่น่าเกี่ยวข้องกับปัจจัยพื้นฐานของเขาสักเท่าไหร่ นะครับแล้วก็การที่ SET Index ปรับตัวลงมาก็ตอบรับขานรับกับเรื่องราวเหล่านี้ไปแล้ว
อืมค่ะ
นะครับนะแต่เราก็มีความกังวลใจกันว่าเอ๊ะแล้วกนง.ของเราไม่ขึ้นดอกเบี้ยอย่างนี้เนี่ย
อืม
นะครับคือของ ดอกเบี้ยในอนาคตข้างหน้ายังไม่ขึ้นนะจนกว่าจะถึงวันที่ 22ถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็คาดการณ์ว่าจะขึ้นเท่านั้นเท่านี้แล้วก็ผลกระทบต่อ ตลาดหุ้นทั่วโลกก็คือปรับตัวลดลงมา
อืมค่ะ
ก็เหมือนมันเกิดแต่ยังไม่เกิดเนาะนะครับวันนี้จะเห็นเป็นภาพนี้เพราะงั้นเองเนี่ย
ค่ะ อืม
SET Index พอเวลาลงมาถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็จะเริ่มมีแรงซื้อขึ้นมา
ค่ะ
บ้างนะครับคราวนี้ผม stop ไว้อยู่คำว่าแรงซื้อขึ้นมาบ้างเราย้ายภาพการวิเคราะห์มาเป็นที่เทคนิคบ้าง
ค่ะ
ทำไมจึงเห็นภาพนั้นเพราะว่าลักษณะลำตัวแท่งเทียนของสีดำ นะครับเป็น black candlestick ของเมื่อวันศุกร์ในลำตัวนั้นสั้นกว่าเมื่อของวันพฤหัส
ค่ะ
แล้วก็ value การซื้อขาย 95,000 ล้านนั่นหมายความว่ามี มูลค่าการซื้อขายที่เยอะขึ้นแต่ลงมาไม่ได้เท่ากับรอบก่อนหน้านี้ก็คือวันพฤหัส
ค่ะ ค่ะ
มีแรงซื้อขึ้นมาบ้างหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นเนาะ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็หลายๆหลักทรัพย์ก็ลงมาเยอะก็จูงใจเหมือนกันนะให้เข้ามาซื้อบ้างไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลย นะครับอันนี้ก็คือ concept ในการคิดว่าSET Index น่าจะใกล้ถึงจุดต่ำแล้วน่าจะใกล้ถึงจุดต่ำแล้วยกเว้นวันที่ 22ผิดโผนิดนึงนะครับที่ว่าผิดโผนิดนึงก็คือ
อืม ค่ะ ค่ะ
ความน่าจะเป็นในการขึ้นอัตราดอกเบี้ย 1% ของเฟดเองมีพอสมควรนะต้องใช้คำว่ามีพอสมควร
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ
ก็ยังต้องลุ้นกันนะคะ ถ้าหากว่าปรับลงปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 1%เนี่ยนะคะคุณธวัชชัยโอกาสเนี่ยมันมีพอสมควร เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าปรับขึ้นจริงๆ 1%เนี่ยตลาดหุ้นไทยเราเนี่ยมีโอกาสหลุดระดับ 1,600 จุดได้ไหมคะ หรือว่าเราก็พอรับรู้ปัจจัยเสี่ยงหรือข่าวนี้มาพอสมควรแล้ว
เอาอย่างนี้นะก่อนที่จะไป
ค่ะ
มองว่า 1% เนี่ยความน่าจะเป็นมันอยู่ที่ประมาณ1
ค่ะ
ใน 4
ค่ะ
ตอนนี้คือตัวเลขมันอยู่1 ใน 4เพราะงั้น3 ใน 4อยู่ที่ 0.75
ค่ะ
ถูกไหมฮะเราต้องชี้แจงกันตรงนี้ก่อนจะได้ตลาดจะได้ไม่ตกอกตกใจให้ชัดเจนนะว่ามันมีเพียงแค่1
อา ค่ะ
ใน 4หรืออาจจะน้อยกว่า 1 ใน
ค่ะ
4ก็เป็นไปได้
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
นะ เพราะงั้นเฟดเอง เราไปดูคอมเมนต์ของทางด้าน World Bank กับทางด้าน IMF ก่อน
ค่ะ
นะครับในวันพฤหัสกับวันศุกร์ควบคู่กันวันนั้น
ค่ะ
นะครับเขาคอมเมนต์ว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยอาจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยได้ ถ้า ถ้าธนาคารกลางแต่ละประเทศ จะขึ้น เหมือนกับว่าเร่งการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ทิศทางอัตราดอกเบี้ยที่เป็นการขึ้นเหมือนกันเฮ้ยเขาส่งสัญญาณอะไรมาถึง central bank หรือเปล่า
ค่ะ
คุณจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อจะสกัดกั้นเงินเฟ้ออย่างเดียวได้ไหม มันจะมี indicator หรือมีดัชนีตัวอื่นที่จะให้คุณ ใช้เพื่อที่จะเป็นเป้าหมายการรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจคุณหรือเปล่า
อืม
ก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาเขาเคยใช้ job rate targeting
ค่ะ
เขาไม่ได้ใช้ inflation targeting อย่างเดียวแล้วก็ใช้ควบคู่กัน ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ย้อนกลับมาที่ 1% หรือไม่ 1% เพราะงั้น เรามี 25% ที่เป็น 1% แล้วก็คำเตือนของ IMF กับทางด้าน World Bank อันนี้พอจะได้คำตอบไหมว่า 1% เนี่ยจะเกิดหรือไม่เกิด
ค่ะ อืม
อย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ
ครับ
ดีไหม
ค่ะ
จะได้ไม่ คือมันค่อนข้างจะเป็นแฟกต์
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าถามว่าถ้า worst case scenario แล้ว เฟดเองขึ้นดอกเบี้ย 1% เนี่ย ผมว่าทุกคนรู้คำตอบอยู่แล้วว่า SET Index มันก็อยู่ไม่ไหวตลาดต่างประเทศก็อยู่ไม่ไหว
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ตัวดาวโจนส์เคยลบไป 1,000 จุดเพราะ 1% หรือเปล่า
อืม
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ลงแต่เขาลงไม่ถึงแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มันก็มีโจทย์ตั้งต้นให้เราเห็นแล้วถูกไหม
ค่ะ
แล้วเราก็ตกอกตกใจลงมาเหมือนกัน
อืมค่ะ
ขานรับไปแล้วหรือยัง
อืม
ลงมาล่วงหน้าแล้วหรือยัง
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
ลองเอาข้อมูลเหล่านี้ไปประกอบพิจารณาการตัดสินใจกันแล้วกันเนาะ นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับ เรื่อง หุ้นกลุ่มท่องเที่ยว
ค่ะ
เปิดเมืองจะดีขึ้นไหมครับที่เฉิงตูเขาคลายล็อกดาวน์แล้ว
เฉิงตูคลายล็อกดาวน์แล้วก็น่าจะมี sentiment เชิงบวกต่อกลุ่มท่องเที่ยว นะครับมี
ค่ะ
sentiment เชิงบวกต่อเขาแน่นอนอยู่แล้วในกลุ่มนี้นะครับแต่กลุ่มที่ได้รับประโยชน์ก็น่าจะเป็นกลุ่มคู่ค้ามากกว่านะครับ
อ๋อ
ตอนเช้าเราเขียนตัวบทวิเคราะห์เกี่ยวกับเฉิงตูไว้นิดนึง
ค่ะ
นะครับ
กลุ่มคู่ค้าที่มีการทำธุรกิจอยู่ในจีนในเฉิงตูอะนะคะ
แล้วเดี๋ยวผมดู แป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ ที่แน่นอนน่าจะเห็นตัวกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อะนะคะอย่างตัว HANA KCE นะคะ
ใช่ใช่ โอเค อยู่ไหนครับหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าการ
โอเคเจอแล้วนะฮะการประกาศคลายล็อกดาวน์ของเมืองเฉิงตูเป็นผลบวกทางอ้อมต่อไทยคือ
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาเป็นคู่ค้าที่สำคัญอันดับต้นๆกับเรานะ
ค่ะ
ถูกไหมฮะก็ อย่างสัดส่วนการค้าในจีนก็จะมี Precious Shipping มี Mint มี RCL มี HANA
ค่ะ
นะครับที่มีโอกาสกลับมา ในช่วงกลางสัปดาห์ได้
ค่ะ
ในช่วงนี้ขออภัยนะในช่วงนี้ นะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นอีกปัจจัยนะสำหรับกลุ่มเปิดเมืองเรื่องความวิตกกังวลนะฝรั่งถอยเนี่ย
ค่ะ อืม
มันจะเกิดขึ้นไหมครับเพราะว่าได้ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ขายอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
คือทั้งเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยเขาขายต่อเนื่องอยู่แล้ว
อืม
นะครับดูจากตัวเลขมันทูเดตออกมา
ครับ
15,654 ล้านนะครับแต่ครั้นี้เนี่ยเขาขายรอบนี้เนี่ยจะสอดคล้องกับเรื่องการ
ค่ะ
comparative กันระหว่างอัตราดอกเบี้ยในประเทศกับอัตราดอกเบี้ยของ ที่อ้างอิงนั้นก็คือทางด้าน
ค่ะ
Fed Fund Rate นะครับชัดเจนกันก็คือรอบที่แล้วเนี่ยเราต้องดูกันว่าเขาขึ้นมา2ครั้งถูกไหมฮะเขาขึ้นมา2ครั้งแล้วปรับขึ้น1ครั้ง
ค่ะ
ครับ
0.75 0.75 แล้วเราก็ขึ้น 0.25
ค่ะ
รอบนี้อีกครั้งหนึ่งก็ comparative กันว่าค่าเงินบาทมันก็สะท้อนค่าออกมาแล้วว่ามันก็อ่อนค่าไปทำนิวไฮด้วยนะ
ค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นต่างชาติเองก็อาจจะขายหุ้นออกมาบ้าง
อืม
นะครับขายหุ้นออกมาบ้างเพื่อจะลดให้ความเสี่ยงตรงนี้นะครับ
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็อาจจะขายเพิ่มเติมอีกบ้าง นะครับนะฮะก็สะท้อนกับเรื่องราวของ
ค่ะ
1%เนี่ย
อืมค่ะ
คือ comparative กันแล้วมันไม่ใช่0.75ไง
ค่ะ อืม
ถูกไหม
ค่ะ
ตัวเลขมันเปลี่ยนเชนไปนิดนึง นะครับมันมีความกังวลใจในเรื่องราวของ
ค่ะ
1% อาจจะใช้ยาแรงไง ใช่ไหมฮะอันนี้มันก็เลยทำให้นักลงทุนต่างชาติเขาก็ปรับพอร์ตล่วงหน้าไปแล้วนะครับและประเด็นหนึ่งก็คือมีการปรับน้ำหนักของดัชนีต่างดัชนีก็เลยทำให้นักลงทุนต่างชาติก็ปรับพอร์ตกันแต่ผมมองเป็นการปรับพอร์ตระยะสั้นๆนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม
แล้วก็สำหรับแรงขายของนักลงทุนต่างชาติตอนนี้ นะครับ
ค่ะ เอาละค่ะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์การลงทุนนะคะก่อนทราบผลการประชุมของ FOMC ค่ะในช่วง 1-2 วันนี้ค่ะคุณธวัชชัยคะ
ครับ1-2 วันนี้เนี่ยบอกย้ำนิดนึงวันที่22เนี่ยจะมีเรื่อง FOMC นะมีเรื่องของ
ค่ะ
BOE BOJ แล้วก็ตัวเลขการนำเข้าส่งออกของไทยด้วยนะ
อ๋อค่ะ
วันที่ 22เนี่ยจะมี3ตัวเลขเนี่ยที่เราต้องดูกันนะครับทีนี้พอเรามาดูธีมในการลงทุนที่เราแนะนำกันนะครับอย่างค่าเงินบาทอ่อนค่าเนี่ยเราก็จะมีตัวซัตเต้เมกาอิชิตันไทยฟุตกรุ๊ปเอเชียนแฟต
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แนวโน้มอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยเราชอบตัวอะไรครับ
ค่ะ
K-Bank แบงก์เทพ GLI วันนี้เบอร์หนึ่งเลยนะ
ค่ะ
Most Active Value นี่ 1,476 ล้านบาทเนี่ยนะ GLI เราเคยคุยกันตอนต่ำ15แล้วไง
อืม ค่ะ
ใช่ไหมก็โฮต่อนะโฮต่อให้ก่อน
ค่ะ อืมโฮไว้ก่อน
อย่าเพิ่งทำอะไรแล้วกันนะครับแล้วก็มีบราน่าจะเป็นหุ้นตามหุ้นตัวตามมากกว่า
ค่ะ
แอนพายออยก็อย่างเช่นตัวปูนซีเมนต์ไทย
ค่ะ อืม
อันนี้ก็ลงมาเยอะเหมือนกันนะแล้วก็ ปรับพอร์ตกันน่าจะปรับกันไปเรียบร้อยแล้วสำหรับปูนซีเมนต์ไทย SCGP
อืม
Daily Express บีกริม กาวแล้วก็ Defensive Stock วันนี้เราให้ตัว Advance ไปเลย
อา ค่ะ
ครับ
สำหรับนักลงทุนก็ไปเลือกตัดสินใจได้นะคะ
ครับ
ก่อนทราบผลการประชุมนะคะแต่ว่าทิศทางแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณธวัชชัยค่ะ
ยินดีครับขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอาละค่ะกลับมาดูนะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะล่าสุดดัชนีก็ลดช่วงบวกลงแล้วนะคะบวกไปเพียงแค่
ดูตลาดกันอีกครั้ง
0.98 จุดค่ะอยู่ที่ระดับ 1,631.38 จุดมูลค่าการซื้อขาย 11,791 ล้านบาทส่วน5อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดอันดับที่1เมืองไทยประกันชีวิตนะคะบวกขึ้นมา70สตางค์อยู่ที่ 17.50 บาทค่ะ
โอ้โห
อันดับที่ 2 CPO นะคะลงไป50สตางค์อยู่ที่ 58.50 บาทอันดับที่3บ้านปูค่ะบวกขึ้นมาขอให้ลงไป20สตางค์อยู่ที่ 13.50 บาทอันดับที่4เบมค่ะลงไป25สตางค์อยู่ที่ 9.35 บาทและอันดับที่5ทีม G นะคะบวกขึ้นมาบาท40อยู่ที่ 12.50 บาทค่ะ
ครับ เอาละก็วันนี้คงเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะ
ค่ะ
ยังไม่ต้องผีผามนะครับดูเหตุการณ์เรียบร้อยเดี๋ยวก็เข้าตัวแปรก็จะค่อยๆหมดไปเดือนนี้นะจะเห็นอะไรที่ชัดขึ้น
ค่ะ
ไม่จำเป็นไม่เดือดร้อน นั่งดูครับ
ดีที่สุดนะคะเพราะว่ามีหลายปัจจัยรออยู่อย่างที่คุณธวัชชัยบอกวันที่
ครับ
22 เราทราบผลการประชุม FOMC แล้วก็ BOC BOJ แล้วก็ตัวเลขการส่งออกของไทยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อนค่ะยังมีหลายปัจจัยเสี่ยงที่รอคลี่คลายไปเป็น step step นะคะเพราะฉะนั้นลงทุนด้วยความระมัดระวังค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการคุยคุยหุ้นเราทั้งสองคนรวมถึงทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ